ค่ะ
เข้ามาทดแทนตำแหน่งกันได้ดีครับ4 เท่ากัน
ค่ะ
โดนี่ บอลหนึ่งดีครับ ยกมาหัวเสาแล้วโอ้โหซัดมุมตรงลงไปครับที่
ยิงไว้ค่ะยิง
หญิงรองครับชัยวัฒน์
ค่ะยิงไว้ได้สุดเสาค่ะตีมุมตรงลงไปเลยนะคะ
โอ้โห เสิร์ฟโดย เกริกพงษ์เพ็ญสุขครับ บอลหนึ่งต้องวิ่งมาแล้วยกดึง
ลอยมาซ้ายตำแหน่งพอดีเลยนะคะ
โอ้บุญยฤทธิ์ครับ เล่นนี่ไม่มีเซตให้ง่ายๆครับยก ธนทัศน์ทวีรัตน์ครับเสิร์ฟ บอลสกิดเน็ต ยกมาให้อนุรักษ์ตีโอ้ยลูกนี้ครับตีกระแทกบล็อกออกด้านข้างไปครับ
ปีดลอยตัวได้สูงนะคะอนุรักษ์ค่ะแล้วก็ตีออกข้อมือสะบัดได้เร็วค่ะกระแทกบล็อกออกไปค่ะ
นี่ฮะจังหวะสาวข้อมือแล้วสับลงเลยฮะ
ค่ะ คือไม่เข็นแต่ใช้ข้อมือเร็วค่ะ
ครับ นี่ฮะเซตเตอร์สายบู๊ครับดูว่าลูกนี้จะหนักหรือเปล่าครับ มีอยู่2คนเนี่ยนะครับมีทั้งมาวินแล้วก็ทางบุญยฤทธิ์เนี่ยฮะกระโดดเสิร์ฟได้หนักครับสำหรับเซตเตอร์ตีติดบล็อกลูกนี้ครับชัยวัฒน์ขุนคำ
ค่ะเข้ามาประกบบล็อกได้ดีค่ะปิดมุม
บุญยฤทธิ์วงธร เสิร์ฟดีรับดียกมาตีแล้วลูกนี้มีเสียง
ค่ะ
นกหวีดครับมีการฟาวล์นี้เกิดประเภททีมชายชิงที่3ประเภททีมหญิงก็ชิงที่3เหมือนกัน 17 นาฬิกาส่วนวันอาทิตย์ครับชิงชนะเลิศครับ ชายก่อนครับ 14 นาฬิกาและหญิง 17 ลง
ค่ะ
รับมาไม่ดีเท่าไหร่ครับยกมาให้กับอับดุลลาแตะข้ามมา อังเกา พาสไปเหมือนกัน ธนทัศน์3 เมตรหลัง ยังคุมโซนได้ดีครับอนุรักษ์ หัวเสาตีวางทางไปด้านหลังครับโดนี่วีแก้ว สลับเด็บนิดนึง หาก่อน ยังลองไว้ได้เอาคืนไปก่อน ธนพัฒน์ต่อบอลมาให้กับทางหัวเสาครับโดนี่ตี เก็บกลับมาแล้วอับดุลลาตีอัดแล้วลูกนี้ติดบล็อกกลางของถากรช่วยบีครับ
ค่ะลวก
ลาชาน พลิกเน็ตมา ยกมาให้โดนี่ตีฉีกลูกนี้ยังรองไว้ได้ครับณัฐพงศ์ ยกมาโค้งหลังโอ้ยแล้วก็เป็นบาเล เติบหนักมารับดีครับ ยกมา3 เมตร 5หัวเสาลูกนี้ยังติดบล็อกรองไว้ได้ดีครับ บาเลนครับวิ่งเคลื่อนไหวเข้ามาตีโค้งหลังลูกนี้ครับ ดีครับ บอลเร็วกฤษดาครับโอ้โห
มาแล้วค่ะตียืดวงเต็ม
ลูกนี้ล้นมาแล้วล้นทางยามีนครับอับดุลลาพยายามจะดัน โดนี่ครับเสิร์ฟโอ้ยแล้วไปเข้าตรงกลางระหว่างณัฐพงศ์กับอับดุลลา
เสิร์ฟได้
เสิร์ฟยาวมาลูกนี้อนุรักษ์รับดีครับแล้วรับเองตีเองฉีกมาลูกนี้ครับโอ้โห
ก่อนลูกแรกเข้านะคะยามีนขึ้นนี่ก็จับกันแล้วนะคะ แล้วก็เหลือหลุดเดี่ยวค่ะอนุรักษ์ตีลงไปค่ะ
ธนทัศน์ทวีรัตน์ เสิร์ฟมาเบาๆรับดีครับรับเองตีเองอีกรอบหนึ่งครับเหมือนฉายหนังซ้ำครับลูกนี้ของทางอนุรักษ์พันลำ
ใช่ ใช่ค่ะบอลลูกแรกเข้านี่แหละค่ะ แล้วก็ยิงอะไรก็ได้ค่ะสั้นก็ได้วายก็ได้นะคะ
โอ้โหแล้วบิดหัวไหล่สุดเลยครับลูกนี้ กระโดดได้สูงครับ ตามมา ชัยวัฒน์เสิร์ฟ ทั้งเก้า ตีติดบล็อกแต่กระเด็นออกด้านข้างอนุรักษ์พันลำ อับดุลลา ยกมา3 เมตรหลังธนทัศน์ตีติดบล็อกยังเซฟบล็อกได้ ยกมา3 เมตรกลางบ้าง ยังติดอยู่ครับชัยวัฒน์ถุงคำเอาครับแตะยอดมาอับดุลลา เป็นคะแนนไม่มี ผลักเข้ามาอนุรักษ์รออยู่ตรงนั้นแล้วยามีนครับ
คืนได้เต็มวงสวิงทุกลูกเลยนะคะต้องซื้อเลยค่ะ
ครับ นิสะ ยามีนครับตีลงไปในจุด เปลี่ยนเอาสรานจิตเจริญสุขเข้ามา เล่นเป็นหน้าสามแล้วก็อีกคนหนึ่งครับ อมรเทพคนหาร เสิร์ฟครับสรัญจิต บาเลนหัวเสา ยกอับดุลลาหัวเสาด้านหลังครับโอ้โห ลงไปตรงข้อพับของสรัญ
สูงอย่างเดียวเลยนะคะ
ครับ แต่หยอดลูกนี้ลงไปครับยามีน
ค่ะนี่แหละค่ะยกให้ยามีนยังไงก็
21-10 โดนี่ไฮยาโน่ครับ จากอินโดนีเซียเสิร์ฟ รับดี ยกมาด้านหลังบาเลนตียังรองไว้ได้ธนพัฒน์ยกมาแล้วแตะหยอดลูกนี้โอ้ย
น้ำหนัก
คู่นี้นี่ทางไดมอนด์ฟู้ดครับยังมีสิทธิ์ที่จะขึ้นเป็นที่1 4 คะแนน ถ้าเกิดเก็บมาได้ต้องเป็น7คะแนนเท่านั้น แต่ถ้าไปชนะ 5 เซตก็ยังไม่ได้ครับ
ค่ะ
ธนทัศน์แตะหยอดเซฟบล็อกขึ้นมา ยิงมาให้ชัยวัฒน์ติดบล็อกอย่างรองขึ้นมาได้ครับอับดุลลา ยิงกลับไปอีกทีครับ ฉลับบล็อกยังแตะกลับมาได้3 เมตรกลางเหมือนจะ ผิดจังหวะไปนิดนึงและสั้นหลังของอนุชิตโอ้ยามินต่อบอลให้กับ อมรเทพ
ต่อได้สวยงามมากเลยค่ะ
ฉลับบล็อกยังแตะกับ กลับมาแต่ว่าตีเบาๆครับ รับเองตีเองของเจ้าเต้ยลูกนี้ ยังงัดขึ้นมาได้ สับเลยครับแต่ว่าธนพัฒน์ครับยังเซฟไว้ได้ดีฮะ นี่ฮะโอ้ยโถมมาทั้งตัวครับอมรเทพพลหารครับ
ค่ะเอาจนได้ค่ะตีเข้าระหว่างช่องนะคะ ทุบลงไปเลยค่ะ
ครับดูจังหวะโค้งหลังของอมรเทพลูกนี้ครับ มาเลนตีมาแล้วธนพัฒน์นี่ super save ฮะ ยกมาแล้วนี่ครับโหลงเก่าแล้วก็อนุรักษ์ครับ ลงมาเสิร์ฟครับทางอมรเทพคนหาร มาดูเสิร์ฟของเจ้าจูน เสิร์ฟหนักมาลูกนี้แล้วเป็น ace ของนครราชสีมาในแต้มสำคัญครับ
เสิร์ฟได้ทั้งน้ำหนักทุกทิศทุกทางเลยค่ะ
ใช่ครับ โอ้โห โค้ชวิลเลียมเมธกระโดดตัวลอยครับ ดูกันต่อในช่วงเวลาสำคัญของทั้งสองทีมครับ ไดมอนด์ฟู้ดครับต้องการอีก2คะแนนเพื่อขึ้นไปตีเสมอและดิวส์ส่วนนครราชสีมา QBC VC ครับได้เปรียบครับมีอยู่2 set point
ค่ะ
เอา อับดุลลาออกมาพักแล้วเอา เนี่ยครับมาจากเมืองพล VC ครับ น้องแซก เติบเบาครับครั้งนี้ แซกกี้ under ล้นลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นอันว่าในเซตแรกครับนครราชสีมา QBC VC ครับ